สวัสดีครับอ่า จะมาพูดเรื่องอ่า การทำดอกนะช่วงนี้นะครับภาคอีสานกำลังเป็นฤดูการทำดอกนะครับ อ่าแต่ภาคตะวันออกก็ออกกันแล้วนะครับภาคอ่า ภาคอีสานกำลังจะเริ่มออกดอกนะครับอ่าแต่ผมมองว่านะครับเพื่อนๆภาคอีสานเรานะครับการทำดอกผมว่าไม่ยากนะครับ ไม่ได้ว่าพูดเกินไปนะครับมาดูขนาดต้นนี้นะครับเราไม่ได้สะสมอาหารอะไรเลยนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยสะสมอาหารแล้วก็ใส่ให้น้ำให้ปุ๋ยอ่าตามปกติอ่าของการเจริญเติบโตของของเขานะครับ อ่าดูนะครับต้นเล็กนิดเดียวครับ อ่าน้องเขาอายุนิดเดียวแต่น้องเขาออกดอกเองได้นะครับดูนะครับเนี่ย
ต้น
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับภาคอีสานผมมองว่าการทำอ่าดอกผมว่าเป็นเรื่องที่ ก็ไม่ค่อยยากนะครับแต่การรักษาดอกผมว่ายากกว่านะครับเนี่ย เขาจะมีตาปูตาปลาออกมานะครับ อ่าเห็นไหมครับกล้องเข้าใกล้เกินก็จะไม่เห็นนะครับ ออกห่างๆนิดหน่อยหนึ่ง
อืม
เห็นไหมครับเนี่ยแต่สามารถ
ต้นนี้ ต้นนี้ต้นเล็ก
พัฒนาเป็นดอกได้นะครับเนี่ย
มัน
แต่ แต่ตอนนี้ก็เขาก็ยังไม่เป็นฟอร์มดอกแน่นอนนะครับแต่เราสามารถพัฒนาได้นะถ้าเราจะเอานะครับแต่ทางเราก็คงจะไม่เอานะครับเพราะว่าต้นมันเล็กเกินเนาะ
ต้นมันเล็กเนาะต้นเนี้ย
เออแต่ออกมาเป็นตาตาปูตาปลาแล้วแหละ
อืม มาบ้างแล้ว
อืมมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับเพราะว่าเขาเป็นไอเป็นช่อเนาะ
เป็นช่อเป็น
อ่าเป็นช่อ ก็เลยว่าสวนเรายังไม่ได้ไม่ได้กักโศกน้ำไม่ได้กวาดโคลนไม่ได้งดน้ำเขาก็สามารถออกดอกได้มาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ออกแทบทุกกิ่งแล้วนะครับ มีแต่เราจะพัฒนาตาดอกอย่างเดียวดูดูโคนก็รู้นะครับเราไม่ได้กวาดโคนครับ อ่าเพราะว่าอีสานมันแรงมากนะพี่น้อง <coughs> พอมันแรงมากนี่มันผ่าเข้าฝั่งนี้จะเห็นนะครับ อ่ามันแรงมากเขาก็ออกดอกนะครับ อ่าทุเรียนก็จะออกดอกเองนะครับ
นี่โอ้โหดูต้นนี้ค่ะ
อ่าดูครับเนี่ย
อืม
ออกทุกกิ่งนะครับแต่กิ่งมากกิ่งน้อยก็ดีเลยเขาออกกิ่งล่างมากกว่าข้างบนนะครับบางบางที่ก็อาจจะออกบนเยอะแต่แต่แต่สวนเรามันจะออกกิ่งกิ่งใหญ่ๆข้างล่างเออก็โชคดีไปนะครับ
นี่ ดูสิคะ กิ่งใหญ่เนาะ นี่ข้างบน
กิ่งเล็กเราไม่ต้องการแขวนลูกอยู่แล้ว
อืมกิ่งกิ่งข้างบนก็ก็มา
เขาเรียกว่าตีหนูอยู่ไม่ใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าระยะระยะตีนหนูค่ะ
อ่าทีนี้เราก็จะพัฒนาตาดอกอย่างเดียวบำรุงดอกนะครับเพื่อจะให้ดอกสมบูรณ์นะครับ
อืม
เราไม่ต้องไป
ใช่
อ่ากวาดโคนอะไรแล้วนะครับอ่า
นี่ โคนก็ไม่ได้กวาดแล้วเนี่ย
สบายเลยนะครับ
ไม่ได้กวาดนะคะ
อ่าเราจะเดินพาชมสวนนะครับ อ่า เดินสวน ไปดูต้นอื่นต่อ ครับสำหรับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ออกออกดอกช้ากว่าเขา อ่า กว่าต้นต้นที่ที่ให้ผ่านมานะครับต้นนี้จะออกช้าแต่พัฒนาตาดอกเร็วก็แปลกนะครับเพื่อนๆออกหลังแต่พัฒนาช่อดอกเร็วมากดูต้นนี้ครับ ออกช้าแต่พัฒนาเร็วมากครับดูอ่ะ โอ้มันพัฒนาเร็วจริงๆนะครับต้นนี้
ออก ออกหลังกว่าตั้งเป็นอาทิตย์เนาะ
เออค่านับกันก็ช้ากว่าเป็นอาทิตย์กว่านั่นแหละ
อุ้ยเนี่ย
อ่า
ดอกพัฒนาเร็วมากต้นนี้
อ่าดูพัฒนาเร็วนะครับมันก็แปลกนะครับแต่ละต้นนี่ออกช้าแต่ช้ากว่าจริงแต่พัฒนาเร็ว
อืม
บางต้นออกเร็วแต่พัฒนาช้าอ่าผมก็งงอยู่นะครับเนี่ยเคสแบบเนี้ย
อุ้ย อันนี้สวย
ไม่เหมือนกันเลยนะครับแต่ละต้นต้นนี้ออกหลังต้นนั้นนะครับแต่พัฒนาเร็วมากนะครับ อ่าดูนะครับเนี่ยตัวเนี้ยข้างบนเนี่ยชัดเนี่ย
อู้
เนี่ยเห็นไหมครับ ข้างบนนี่ออกเยอะเลยตัวเนี้ย
อืมนู่นข้างบน นู่นข้างบน
อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่พัฒนาช้ามากเลย อ่า
อ่ะ
อ่า ส่วนต้นนี้นะครับ อ่า ออกทั้งไอ้ ช่อดอกนะครับ ทั้งไอ้ตาใบมาด้วยนะครับ จะมีทั้งไอ้ทรงๆเป็นดอกแล้วก็มีใบมาด้วยนะต้นเนี้ย อ่า ลักษณะดอกไม่เหมือนกันนะผมก็งงอยู่นะครับ บางต้นก็ออกมาแต่ช่อดอกนะครับ แต่ตัวนี้จะมีตาใบมาด้วยนะครับ มีตาแขนงมามาพร้อมดอก ไม่รู้ว่าดอกประเภทไหนดีนะครับ เพื่อนๆอ่า เพราะว่าเราเป็นมือใหม่เราก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็พัฒนาได้เร็วนะครับ ออกออกหลังเขาแตกอะ ดอกเขาก็ แต่เขามีตาใบมาด้วยนะครับ เนี่ย
อืม
อ่า มีตาแขนงมาด้วย แล้วก็มีช่อดอกมาด้วยนะครับต้นนี้ก็เป็นเคสที่แปลกนะครับ เพราะว่าไม่เหมือนกันนะครับ ช่อดอกแบบลักษณะนี้ เนี่ย ลักษณะนี้ก็มีนะครับ แต่ไม่มีตาใบมาด้วยนะครับ อ่า ไม่รู้ว่าลักษณะไหนดีนะครับ เพื่อนๆอ่า ก็ต้องศึกษาร่วมกันไปนะครับ
อืม อู้ดูต้นนี้
ส่วน อ่า ต้นนี้เนี่ยเพิ่งเพิ่งมานะครับ แต่ดอกเขาพัฒนาเร็วมาก ออกมาเร็วมากนะครับ
อุ้ย อู้
อ่า
ดอกมาเร็วน่ะต้นเนี้ย
ตอนแรกเนี่ยมิดอิมชิมนะครับ
เออ
อ่า ดอกเขาจะไม่มีเลยนะครับเนี่ยมันจะออกช้ามากต้นเนี้ย เพราะต้นปกติต้นใหญ่ๆจะออกช้าเนาะ
อืม อืม
แต่พอออกมา อ่า เขาก็จะพัฒนา อ่า ตาดอกได้เร็วนะครับ อ่า เป็นเหยียดตีนหนูแป๊บเดียวนะครับ แต่ลางต้นนี่โอ้ช้ามากนะพี่น้อง
เออ อืม
อ่า แต่ต้นนี้เร็วนะครับ
ต้นนี้พัฒนาเร็ว
อ่าเนี่ยเห็นไหมต้นนี้พัฒนาเร็ว
นี่นี่
มันไม่เหมือนกันนะพี่น้อง บางต้นออกช้าแต่พัฒนาดอกเร็ว บางต้นออกเร็ว
นี่
ดอกเนี่ย จะยืดออกมาให้เราเห็นเนี่ยก็ช้ามากนะครับ ครับ ส่วนต้นนี้นะครับ อ่า ปีที่แล้วได้สี่ลูกนะครับ เขาเป็นลูกแล้วทีนี้การพัฒนาการให้ดอก อ่า เราก็ยังไม่ได้กวาดโคนเหมือนกันนะครับ แต่เขาให้ดอกก่อนเพื่อนเลยนะครับต้นเนี้ย ก่อนที่ในสวน แต่การพัฒนาตาดอกของเขาช้ามากนะพี่น้องมาดูอ่ะ ออกก่อนเขาเลยนะครับ เนี่ย เราก็ดีใจอยู่เห็นเขาออกครับ แต่การพัฒนาตาดอกของเขานี่ไม่ค่อยพัฒนานะครับ อ่า คล้ายๆว่าอาหารไม่เพียงพอหรือยังไงไม่ไม่ทราบนะครับ แต่ออกก่อนเขาในสวนเลย แต่ดูลักษณะ ก็มีช่อเดียวเนี่ย อย่างอื่นเขาก็เป็นตาปูตาปลาเล็กๆเต็มเลยนะครับ อ่า แต่ อ่า ตายอดตาดอกเขาไม่ยอมยืดและไม่ยอมพัฒนาสักทีนะครับ เคสนี้ ก็แปลกนะเราสังเกตอยู่ว่าทำไมออกง่าย แต่พัฒนาตาดอกช้ามากนะครับต้นนี้ สงสัยจะได้เปิดน้ำให้เขาครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ต้นนี้เนี่ยต้นเล็กต้นเตี้ยมากนะไม่ต้นไม่ใหญ่นะครับ แต่กิ่งเขาใหญ่นะครับ กิ่งเขาสวย แต่ต้นเตี้ยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นทรงแคะคงเตี้ยทรงแคะอ่ามันก็แปลกนะครับ แต่ดอกของเขานะครับ เพื่อนๆดอกเขาออกทุกกิ่งทุกก้านนะครับ ออกดอกดีมากนะต้นนี้ ในสวนก็ต้นนี้แหละออกดอกออกดีที่สุดนะครับอ้าวในสวนต้นนี้ออกออกออกดอกมากนะครับอ่าดูนะครับ
ออกทุกกิ่งเลยนะคะ
ออกทุกกิ่งนะครับ ออกได้สวยด้วยได้เสมอด้วยนะครับ ดูนะครับ เนี่ย อ่า ถ้าได้ลักษณะนี้ก็จะอุ่นใจนะ เพราะเพราะว่ามันออกออกทุกกิ่งนะครับ มากิ่งใหญ่ๆอย่างนี้เขาออกหมดเลยนะเสมอดีด้วยนะครับ อ่า แต่การพัฒนาดอกก็ยังช้าอยู่นะครับ เพราะว่า เราก็ต้องรอเพื่อนบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะ หาวิธีอ่าพัฒนาให้ตายช่อดอกให้ยืดยาวกว่านี้นะครับ อ่า ไม่รู้ว่าอะไรดี ผมก็จะลองทดลองนะครับ เพราะเราเป็นมือใหม่นะครับคอยติดตามผลงานของเรานะครับ จากสวนเกษตรไร่มหัศจรรย์สวนทุเรียนภาคอีสานนะครับ พี่น้อง